สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ๊ตดั้มซิ่งนะครับผม
พากันนอนเฝ้าอย่างนี้เลย
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ อำเภอสีคิ้วนะครับ
เคสเอามาตักนี่ด้วยเหรอ
แคทไม่ได้เอาเข้าเดี๋ยวจะพาไปดูไหมที่หน้างานน่ะ
เราก็มาดูแมคโครกันนะครับ มาดูมาร์คทีครับ
นะอยากไปไหมล่ะหน้างานใหญ่น่ะ
ที่ไหน
นี่ครับ
ไปดูรถคันน้อยผมทำนั่นแหละ ยูห้าน่ะ
นี่บอกจะขาย300,000อ่ะ
นี่แหละ300,000
นี่ครับสภาพ300,000ครับดูครับเพื่อนๆ
เอาขึ้นกลับไปเลยไม่ต้อง
ฮะ
ตีรถเปล่ากลับ
ดู
โอ้ย
สภาพ300,000ครับเพื่อนๆ
แต่ผมไปซ่อมหมดอีกเท่าไหร่นี่
ดูครับสภาพ300,000ดูครับ
นี่300,000แล้วนี่
รุ่นนี้เปิดประทุนครับรุ่นนี้เปิดประทุน ครับมาร์คที SK60 นะครับ โอ้โห
โอ้เครื่องยังอยู่นี่หว่า
เครื่องยังอยู่เขาถอดอะไรไปเชื่อมไม่รู้เขาบ้าน นะครับ รุ่นนี้ครับแอร์ไม่ต้องครับรุ่นนี้แอร์กี่ครับแอร์กี่
ภาพนี้ ไม่ได้ครึ่งสดชื่นผมเลย
อันนี้ก็เป็นสภาพบ่อดินนะครับนี่ ครับบ่อดิน นี่ครับทางไปเอาดินนะครับข้างใน ไปตักขี้เลนครับขี้เลน ตักขี้เลนไปทำฉาบ เก็บขอบสระนะครับนี่ ครับ ไหนพี่ตินว่าจะเอาคันนี้ไง300,000น่ะเอาเปล่า เอาเปล่าคันนี้ ครับ6 ล้อครับ
คนมาทำเป็นพระอาจใจนะ
โอเคครับคลิปนี้เราก็ มาถึงบ้านนาของนะครับนี่ครับ สดชื่นแล้วก็อยู่นี่นะครับ ครับเทเลอร์เราครับนี่ อ้าวมีรถมาแอบจอดคู่กับเทเลอร์เลยนะครับนี่ นะครับ โอเคครับแต่คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมโอนน้ำซิ่งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ